การควบรวมกิจการของกลุ่มทุนขนาดใหญ่แล้วส่งผลให้การแข่งขันไม่เสรีหรือว่านำไปสู่การผูกขาดในตลาดก็น่าเป็นห่วงอย่างมากนะคะกรณีของไทยก็คือเกี่ยวข้องกับการควบรวมกิจการของ True และ ดี แท็ก แต่ในต่างประเทศก็ต้องอาศัยมาตรการสำคัญสำคัญเพื่อมาแก้ปัญหาเหล่านี้เราควรที่จะได้เรียนรู้อะไรช่วงนี้คิดยกกำลังสองกับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ ค่ะการตัดสินใจในระดับผู้นำมีความสำคัญอย่างมากเลยใช่ไหมคะอาจารย์เพื่อแก้ปัญหาการผูกขาดที่ไม่เหมาะสมนะคะ
คุณณัฐาครับคราวที่แล้วเราคุยกันนะครับว่าแต่ละประเทศจะกลั่นกรองการควบรวมนะครับโดยมาตรการทางกฎหมายนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการผูกขาดครับแต่ว่าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือทัศนคติและก็ท่าทีของหน่วยงานกำกับดูแลภาครัฐด้วยนะครับว่ากำกับดูแลทุนใหญ่นั้นตั้งใจลุยจริงหรือไม่นะครับเราจะเห็นข่าวในปีนี้นะครับว่าเดี๋ยวนี้บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ในโลกไม่ว่าจะเป็น Facebook Google Apple ต่างๆนะครับเริ่มมีร้อนมีหนาวครับเพราะว่าบรรดาหน่วยงานรัฐที่รับผิดชอบนะครับในการส่งเสริมการแข่งขันต่อต้านการผูกขาดทั้งฝั่งอเมริกาและฝั่งยุโรปกำลังทำงานกันอย่างเข้มแข็งครับ
มีใครกันบ้างคะอาจารย์ที่จะเป็นตัวอย่างได้นะคะ
วันนี้ขอยกตัวอย่างนะครับว่าเวลาเขาเลือกคนนะครับมาคุ้มครองผู้บริโภคนะครับไม่ให้ถูกเอาเปรียบจากทุนใหญ่เขาต้องใช้คนกล้าคนที่มีประวัตินะครับในการคุ้มครองผู้บริโภคในการสู้กับทุนใหญ่มาอย่างในอเมริกาครับที่ตั้งลีน่าข่านนะครับมาเป็นประธานคณะกรรมการการค้านะครับคนนี้เคยเป็นนักวิจัยรับรางวัลต่อต้านการผูกขาดมาครับ โจนาธานแคนเตอร์นะครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายต่อต้านการผูกขาดในกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกา มีสมญานามว่าเป็นคู่ปรับ Google นะครับ อีกคนหนึ่งนะครับที่ดูแลสำนักคุ้มครองผู้บริโภคด้านการเงินนะครับไม่ให้ถูกสถาบันการเงินเอาเปรียบก็คือโลหิตโชปรานะครับข้ามไปฝั่งยุโรปนะครับการที่ยุโรปสามารถปรับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Google ได้นะครับเพราะมีคนอย่างมาเกเทอร์เวสตาเกอร์นะครับซึ่งเป็นคนที่ได้รับสมญานามว่าเป็นมือปราบผูกขาดครับ
ความเอาจริงเอาจังของคณะกรรมการเหล่านี้ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างไรแล้วคะอาจารย์คะ
เมื่อเห็นกรรมการเอาจริงนะครับผู้คุ้มกฎเอาจริงบรรดาทุนใหญ่ทุนผูกขาดจะมีพฤติกรรมดีขึ้นพอพฤติกรรมดีขึ้นก็มักไม่เป็นข่าวครับแต่ที่เป็นข่าวนะครับและน่าสนใจก็คือกรณีที่บริษัท Apple นะครับที่ผลิต iPhone ผลิต iPad ต่างๆให้เรานะครับ เปลี่ยนท่าทีสามร้อยหกสิบองศาครับจากแต่เดิมนะครับที่ไม่ยอมให้เอาอุปกรณ์ของตัวเองไปซ่อมนะครับเพราะว่า Apple ใช้วิธีผลิตนะครับไม่ให้สามารถแกะแบตเตอรี่ออกได้เองครับแต่ตอนนี้ได้ปรับท่าทีแล้วนะครับพร้อมขายอะไหล่ไม่ว่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่เองตัวหน้าจอเองอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างสองร้อยกว่าชิ้นนะครับเปิดขายแล้ว แล้วเตรียมเปิดคู่มือการซ่อมพร้อมกับขายอุปกรณ์การซ่อมด้วย เพราะฉะนั้นร้านค้าอิสระสามารถซ่อมให้กับ ลูกค้า Apple ได้คำถามน่าสนใจก็คือทำไม Apple ต้องปรับท่าทีครับ อย่างแรกก็คือถูกผู้บริโภคกดดัน แต่ที่มีผลมากๆก็คือการตั้งลีน่าข่าน ที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้แหละครับ เป็นประธานคณะกรรมการการค้าสหรัฐ แล้วเพิ่งออกกฎมาว่าต่อไปบริษัทพวกนี้นะครับ ต้องยอมให้ผู้บริโภคซื้ออะไหล่มาซ่อมเองครับ แล้วฝั่งยุโรปฝั่งอังกฤษก็เตรียมออกกฎคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นบริษัทยักษ์ใหญ่ เห็นแล้วว่าขืนปล่อยต่อไปจะโดนเล่นงาน จึงปรับท่าที สามร้อยหกสิบ องศาครับ
แต่อย่างกรณีของไทยพอประกาศควบรวมกิจการดูเหมือนกับจะยิ่งส่งผลให้ราคาหุ้นของแต่ละรายกลับสูงขึ้นกำลังสะท้อนอะไรคะ
บริษัทที่ควบรวมกันนะครับ อ้างว่าจะทำนวัตกรรมนะครับ ซึ่งก็แปลว่าบริษัทจะเข้มแข็งขึ้นจากมีสินค้าบริการใหม่ๆ ซึ่งถ้าเชื่ออย่างนี้นะครับ ก็คงไม่แปลกใจที่หุ้นของ ดี แท็ก และ True ซึ่งเป็นคู่ควบรวมกันนะครับ มันขึ้นราคาไปนะครับ แต่ประหลาดใจว่าถ้าเกิด True และ ดี แท็ก เก่งขึ้นนะครับ ทำไมหุ้น เอ ไอ เอส จึงมีราคาสูงขึ้นด้วย ทั้งๆที่ไม่ใช่คู่ควบรวมนะครับคำตอบก็คือนักลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ คงคาดหมายได้นะครับว่าเมื่อตลาดจากเดิมปัจจุบันมี สาม ราย ควบรวมไปแล้วจะเหลือ สอง ราย การแข่งขันจะลดลงครับ เพราะฉะนั้นการผูกขาดในตลาดเพิ่มขึ้น แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือท่าทีของหน่วยงานในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีกระทรวง ดี อี เอส นะครับ ท่านก็บอกว่าผูกขาดไม่ได้หรอกนะครับ มีกสทช.อยู่ แล้วก็เป็นเรื่องปกติของการควบรวม ฝ่ายกสทช.ก็บอกว่าตัวเองไม่มีอำนาจห้ามการควบรวมกิจการของ True และก็ ดี แท็ก ผมจึงคิดว่าเราจึงต้องดูท่าทีของหน่วยงานในต่างประเทศครับว่าเขาคุมเข้มขนาดไหนครับ
กรณีผูกขาดของไทยนี่ถือว่าเข้าข่ายอันตรายมากใช่ไหมคะ
สหรัฐอเมริกาและหลายประเทศนะครับจะมีแนวทางในการพิจารณาว่าจะให้ธุรกิจสองรายนะครับที่จะควบรวมกันนั้นให้ควบรวมกันได้หรือไม่นะครับซึ่งก็เป็นแนวทางเดียวกันกับที่ทางกสทช.ถอดแบบมาเหมือนกันเปียบเลยนะครับก็คือในภาพนี้ถ้าเป็นระดับสีเขียวนะครับอันตรายน้อยก็จะยอมให้ควบรวมถ้าเกิดเป็นสีเหลืองนะครับมีอันตรายปานกลางก็จะหาวิธีเยียวยานะครับแก้ไขก่อน มีเงื่อนไขก่อนจึงยอมให้ควบรวมกันได้แต่ถ้าเข้าโซนสีแดงนะครับส่วนใหญ่ยากนะครับที่จะได้ควบรวมกันปรากฏว่ากรณีนี้นะครับ True กับ ดี แท็ก ควบรวมกันผมคำนวณดูแล้วจะเข้าโซนสีแดงครับเพราะฉะนั้น เป็นหน้าที่ของกสทช.ที่ต้องใช้อำนาจตามกฎหมายประกอบกิจการโทรคมนาคมครับซึ่งให้อำนาจไว้ชัดเจนในมาตรา ยี่สิบเอ็ด ว่าให้กสทช.
กำหนดมาตรการไม่ให้ผู้ให้บริการผูกขาดจากการควบรวมกิจการกันได้เพราะฉะนั้นมาตรานี้พูดไว้ชัดเจนว่ากสทช.มีอำนาจถ้ากฎหมายระดับรองนะครับที่มีอยู่ป้องกันการผูกขาดจากการควบรวมไม่ได้ก็ควรจะรีบออกกฎหมายตามที่กฎหมายแม่บทให้อำนาจไว้ครับ
ควรจะเป็นบทเรียนโดยรวมสำหรับไทยอย่างไรคะ
ถ้าเราดูกระแสในโลกนะครับเราจะพบว่าประเทศพัฒนาแล้วนะครับตอนนี้กำลังต่อแถวกันสู้กับทุนยักษ์ใหญ่ทุนผูกขาดครับและการจะสู้กับทุนผูกขาดทุนยักษ์ใหญ่ได้ต้องใช้ผู้กำกับดูแลที่กล้าหาญครับกรณีเมืองไทยนะครับผูกขาดจนทะลุฟ้านะครับแต่ปรากฏว่ากรรมการไม่กล้าทำอะไรผมคิดว่ากรณีแบบนี้ควรจะพิจารณาตัวเองครับและสังคมนะครับคือพวกเราทุกคนควรต้องร่วมกันกดดันสื่อมวลชนควรต้องร่วมกดดันนะครับผู้บริโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคอย่างพวกเรานะครับแต่ละคนและธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมซึ่งต้องใช้บริการโทรคมนาคมควรต้องรวมตัวกันและพลเมืองนะครับที่กำลังตื่นตัวกันโดยเฉพาะคนหนุ่มสาวที่เรียกร้องประชาธิปไตยผมคิดว่าประชาธิปไตยนะครับจะอยู่ยั่งยืนได้ในสังคมต้องไม่มีทุนผูกขาดขนาดใหญ่ด้วยครับ
ก็ขยับกันได้ทุกภาคส่วนเลยนะคะ เพื่อส่งเสียงสะท้อนถึงความกังวลต่อการควบรวมกิจการที่กำลังเกิดขึ้นในกรณีของประเทศไทยนะคะ และกรณีศึกษาจากต่างประเทศก็เป็นเรื่องให้ไทยถอดบทเรียนได้เป็นอย่างดีค่ะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ